พิพิธภัณฑ์ไทย พิพิธภัณฑ์สิรินธรที่ภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ พิพิธภัณฑ์สิรินธร ตั้งอยู่ในบริเวณวัดสักวันภูกุ้มข้าวตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบริเวณที่ขุดค้นพบฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์จำนวนมาก กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดสร้างพิพิธภัณฑสถานขึ้นที่ภูกุ้มข้าว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่า พิพิธภัณฑ์สิรินธร ซึ่งมีอาคารจัดแสดงสองหลัง หลังหนึ่งเป็นอาคารสำหรับการวิจัย โดยสร้างคลุมหลุมขุดค้นรอยเท้าไดโนเสาร์พันธุ์กินพืช อีกหลังหนึ่งเป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวร ที่สัมพันธ์กับการกำเนิดของไดโนเสาร์ คือเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาลกำเนิดของโลกพัฒนาการ การเกิดของสิ่งมีชีวิตในยุคโบราณเมื่อราว สามพัน ล้านปีมาแล้ว โดยเริ่มจากสัตว์เซลล์เดียววิวัฒนาการเป็นสัตว์หลายเซลล์จนเป็นปลา ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง จนเกิดไดโนเสาร์มากมายหลายพันเมื่อราวหนึ่งร้อยหกสิบล้านปีมาแล้ว การจัดแสดงดำเนินการโดยจัดทำหุ่นจำลองไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะไดโนเสาร์ที่พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ ไดโนเสาร์ชนิดกินพืชที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ไดโนเสาร์ชนิดกินเนื้อชื่อว่า สยามโมโซรัสสุธีธรนิ โดยพบฟอสซิลบนยอดภูประตูตีหมาอำเภอภูเวียง และไดโนเสาร์กินพืชสกุลใหม่ซึ่งตั้งชื่อว่า ภูเวียงโกโซรัสซิรินทอเน่ ซึ่งค้นพบฟอสซิลเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้ทำหุ่นจำลองจัดแสดงไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งรวบรวมจัดเก็บฟอสซิลไดโนเสาร์กว่า สิบ ชนิด ที่สำรวจขุดค้นพบในประเทศไทย เพื่อการอนุรักษ์และประโยชน์ในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ของนักโบราณชีววิทยาทั้งชาวไทยและต่างประเทศ นับเป็นศูนย์วิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์